วันนี้รู้สึกดีรู้สึกอิ่มบุญครับ คือตั้งแต่เช้ามาก็มีกิจกรรมดีๆของ The Media The Media
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Director มินนะครับ กับรายการ The Media Special นะครับ วันนี้นะครับเรามาทำบุญกันที่บ้านนนทภูมินะครับ แล้วก็บ้านเฟื่องฟ้านะฮะกับแคมเปญนะฮะ The Media มีรักมีกันและกันตลอดไปนะครับ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะฮะ ทำบุญที่วัดเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ วันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไง เราไปดูกันครับ
ส่วนในเรื่องของการบริการของเรานะเรามีนักกายภาพบำบัดในเรื่องของการฟื้นฟู นะคะ เรามีนักส่งเสริมพัฒนาการห้องนี้เป็นห้องศิลปะ เพราะถ้าสังเกตดูนะคะ รอบห้องเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนแกลเลอรี่ ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพฝีมือของเด็กๆทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ The Media พาเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะคะมาทำบุญที่บ้านนนทภูมิค่ะฉะนั้นก็คือว่าเรามองเห็นว่าน้องๆเนี่ยค่ะต้องการความช่วยเหลือ ต้องการการแบ่งปันจากพวกเราค่ะ เราเลยพาเพื่อนๆมาร่วมแสดงน้ำใจในครั้งนี้
สวัสดีครับ ผมเฮงลูกแม่แต๋วครับทำชีวภัณฑ์ชื่อไอศาสตร์ครับ วันนี้ไอศาสตร์นะครับ ร่วมกับ The Media มาบริจาคของที่บ้านนนทภูมิ ก็มีมูลไส้เดือน แล้วก็มี food plant แล้วก็มีข้าวแม่แต๋วปลอดสารเคมีครับ
จากที่เราได้เสร็จสิ้นจากที่แรกแล้วนะครับ บ้านนนทภูมินะครับขณะนี้ก็กำลังจะมาที่ที่สองนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมาอย่างมากมายครับพี่รัฐ
ก็ทยอยกันมานะคะ
ครับ
เพราะว่านักเรียนเนี่ยค่ะ อยากจะทำบุญฉะนั้นเราจึงจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาค่ะ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมค่ะ
ค่ะก็ในนามของหลักสูตรนะคะก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆนะคะผู้อบรมทุกท่านนะคะผอ.มิ้นและก็รองผอ.พี่ลักษณ์นะคะที่มาร่วมงานในวันนี้กิจกรรมมีเดียมีรักมีกันและกันตลอดไปที่ทางหลักสูตรจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักอย่างแรกเลยก็ทำเพื่อพี่เบิร์ตที่เป็นเพื่อนของพวกเรานะคะเป็นการส่งบุญให้พี่เบิร์ตกันนะคะในวันนี้นะคะวันนี้ตั้งแต่ที่เมื่อเช้าเราอยู่ที่บ้านนนทภูมินะคะมีการบริจาคอาหารนะคะแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้นะคะเราก็ได้เดินข้ามฟากแล้วก็มาบริจาคเงินแล้วก็สิ่งของที่พี่ๆนะคะนำมาให้ที่บ้านเฟื่องฟ้านะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยค่ะ
ผมวิชัยนะฮะศิลปประกิจหรือชื่อเล่นว่าหมูนะครับ แล้วก็เราก็มาหลายคนเราก็ร่วม support ในกิจกรรมอย่างนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขนะวันนี้นะครับ
ค่ะมีความสุขค่ะ ก็มีความยินดีมากนะคะ ที่มาช่วยงานสังคม ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วย <laughs>
ในนามของสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้านะคะ ดิฉันผู้ปกครองสถานคุ้มครองค่ะ หฤทัยสิริสินอุดมกิจขอกราบขอบพระคุณคณะ ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร The Media นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สอนในเรื่องของผู้นำในยุคดิจิทัลนะคะ ที่มาร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นให้กับบ้านเฟื่องฟ้าในวันนี้นะคะ ของทุกอย่างที่ท่านนำมาบริจาคนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเด็กๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ซึ่งในบ้านของเรามีเด็กป่วยจำนวนมากนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ในชีวิตประจำวันและในภาวะที่มีเด็กเจ็บป่วยด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับคณะผู้รับการอบรมในรุ่นถัดๆไป ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ The Media รุ่นที่ 1 นะคะ Media มีรักมีกันและกันตลอดไปค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อก็เป็นตัวแทนของรุ่นที่ 1 นะคะ พาเพื่อนๆแล้วก็ ทีมงานหลาย ๆ ท่านนะคะ มาบริจาคสิ่งของที่จำเป็นให้กับน้องๆ ซึ่งเราก็ไปที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการที่บ้านเฟื่องฟ้าแล้วก็บ้านนนทภูมินะคะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยน้องๆ ก็จะมีการพิการแล้วก็พิการซ้ำซ้อนด้วย และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาต่อกันที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารค่ะ ซึ่งที่นี่เรามาถวายสังฆทาน ซึ่งที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญประจำจังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีความสวยงามมากๆด้วยค่ะ
ครับผมชื่อจักรพันธ์จารุธีรสารนะครับ ชื่อเล่นชื่อแจ็คครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Natural Month จำกัดครับ วันนี้รู้สึกดีรู้สึกอิ่มบุญครับ คือตั้งแต่เช้ามาก็มีกิจกรรมดีๆของ The Media เราได้ไปเอาของเอาปัจจัยไปช่วยน้องๆที่ลำบากนะครับ ที่บ้านคนพิการปากเกร็ดมา
สวัสดีค่ะ ดรเบญจวรรณเอกศรีนะคะ CEO ของ SIIG ค่ะ เป็นบริษัทที่ลงทุนในต่างประเทศเป็นหลักนะคะ วันนี้ ในนามของ The Media นะคะ รุ่นหนึ่ง พี่หญิงอยู่กลุ่มโอซูมินะคะ วันนี้เรามาถวายสังฆทานที่วัดเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ อยากเชิญชวนให้น้องๆ หรือผู้สนใจนะคะ ที่อยากร่วมมีความสุขนะคะ มีความรู้กับหลักสูตรนี้นะคะ เราพบกันในหลักสูตรรุ่นที่2ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกิติคมนะครับยั่งยืน ก็มีเดียรุ่นหนึ่ง วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางมีเดีย รู้สึกเป็นเกียรติและมีความภูมิใจ ก็มีความปิติอย่างยิ่งที่โครงการนี้ได้จัดทำกิจกรรมที่ยังไม่เคยมีที่กิจกรรมไหนได้ทำในคลาสอื่นๆนะครับ ไม่ใช่แค่ความรู้ ไม่ใช่แค่ประสบการณ์เพื่อน ไม่ได้ connection ที่นี่สร้างบุญกุศล สร้างบารมีร่วม ผมดีใจมากที่ได้มาร่วมเรียนกับมีเดีย
หลังจากถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปทำอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะนั่นก็คือการให้อาหารปลานะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทางหลักสูตรได้จัดกิจกรรมมีกันและกันตลอดไป นอกจากที่เราจะได้มาทำกิจกรรมตามการเรียนการสอนของหลักสูตร เรายังได้ทำกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือเรามาทำบุญร่วมกันเพื่อให้กับ พี่เบิร์ตนะคะชัยชนะพงษ์พิกุลของเราที่ท่านเป็นกรรมการหลักสูตรนะคะ อย่างไรทางหลักสูตรขอไว้อาลัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เราได้มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่เบิร์ตน้องผู้น่ารัก พี่ผู้น่ารัก เป็นที่ประทับใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยอัธยาศัย วันนี้ที่ได้มาร่วมกันถวายสังฆทานให้พี่เบิร์ต
วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ในการทำบุญแล้วก็ทั้งถวายสังฆทานแล้วก็ถวายสิ่งของให้กับน้องๆที่บ้านเฟื่องฟ้าแล้วก็บ้านนนทภูมิด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจ The Media รุ่นต่อไปนะคะ ก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ผ่านทางเพจ The Media ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ